Fenix 6เครื่องนี้นะครับเปลี่ยนแบตเตอรี่กับทางร้าน RockleeBike เสร็จเรียบร้อยนะครับกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับก็ต้องขอแจ้งว่าแบตเตอรี่เดิมเนี่ยขอไม่ส่งกลับคืนนะครับก็ได้แจ้งให้ลูกค้า ทราบเรียบร้อยเพื่อให้ แบตเตอรี่เดิมเนี่ยออกจากสารระบบนะครับไม่มีไปโพสต์ขายในเว็บอีกนะครับซึ่งตรงนี้ลูกค้าก็ เข้าใจแล้วก็ยินยอมนะครับก็จากเครื่องนี้จากเครื่องเดิมนะครับที่ 1%เนี่ย กินพลังงาน 1% เนี่ยจะอยู่ได้แค่ประมาณ45นาทีนะครับตอนนี้ พอเปลี่ยนแบตเตอรี่กลับมาของทางร้าน RockleeBike เนี่ย ก็กลับมาที่2ชั่วโมง ครึ่งถึง3ชั่วโมงนะครับต่อ 1% นะครับที่ได้รายงานให้ลูกค้าทราบนะครับก็ตรงนี้ เราก็รายงานให้ลูกค้าทราบเรื่อยๆนะครับเครื่องนี้ผ่านการใช้งานมา2ปีนะครับก็ เปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วดีครับก็สาเหตุอีกอย่างหนึ่งก็คือลูกค้านำไปชาร์จไฟเกิน5โวลต์ด้วยนะครับก็ส่งผลให้ มีอาการเมื่อต่อสายชาร์จเนี่ย เครื่องก็จะ เกิดอาการ restart เองในบางครั้งนะครับก็ ตรงนี้ก็แนะนำว่าอย่าชาร์จไฟเกิน5โวลต์นะครับถ้าเป็นหัวอะแดปเตอร์ก็แนะนำของ iPhone นะครับตัวเล็กนะครับ5วัตต์นะครับก็จะเป็นการดีนะครับ ก็จะเป็น5โวลต์1แอมป์นะครับ ตรงนี้คู่มือเขียนมาไม่ชัดเจนแต่ก็ทางร้านแนะนำแบบนี้นะครับก็ขอบคุณมากครับที่ไว้ใจร้าน RockleeBike เรายินดีให้บริการครับ Garmin Fenix 6นะครับเรื่องนี้นะครับก็ขอบคุณมากครับ